ฝันว่าตกจากที่สูง ทำนายว่า คุณกำลังมีเคราะห์ ถ้าฝันว่าตกไปในกองไฟ หรือน้ำเดือด คุณจะมีเรื่องเดือดร้อนใจ ถ้าฝันว่าตกบ่อ ตกเหว ตกร่อง ตกหลุม หากมีการติดต่อสื่อสารหรือเจรจา จะยังไม่สำลิดผล และในช่วงนี้คุณยังไม่มีโชค หรือการตกจากที่สูงในความฝันอาจหมายถึงว่า คุณกำลังจดจ่อกับบางสถานการณ์มากเกินไป สิ่งที่ควรทำคือ คุณต้องเชื่อมั่นตัวเอง และคนรอบข้างให้มากขึ้น โดยการให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ฝันว่าตกจากที่สูงดวงความรัก ทำนายว่า คนโสดอาจจะมีเรื่องรักซ้อน เข้ามาสอดแทรกให้ยุ่งยากใจ คุณต้องมีความหนักแน่นต่อความรู้สึกตนเอง คุณอาจจะได้รับข่าวสารจากผู้ปรารถนาดี เกี่ยวกับหวานใจของคุณที่ไปหว่านเสน่ห์ให้กับคนอื่น ฝันว่าตกจากที่สูงดวงการเงิน ทำนายว่า ระวังจะสูญเสียของมีค่า คุณต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้น ทั้งจากคนรู้จัก คนไม่รู้จัก หรือคนใกล้ชิดก็ตาม ฝันว่าตกจากที่สูงดวงการงาน ทำนายว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำ ระวังจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานใหม่ โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าคุณ ต้องระวังให้ดี ดวงการงานหนักหนาเอาการในช่วงนี้ คุณต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่ และผลดีๆจะตามมา จนคุณหายเหนื่อยแน่นอน ฉะนั้นอดทนจนกว่าจะผ่านพ้นไป สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรปฏิบัติสิ่งที่ดี ควบคู่กันไป ถึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ